นี่เปลี่ยนเกือบไม่พออม
ชื่อดีไหมล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีเมืองย่าโม เขาจะไปไหว้ย่าโมครับ แล้วก็ไปทำบุญครับ เคยมาบ่นี่
มาอยู่มาอบรม สามมือสี่คืนหมด
บา
สามคืนสี่มือ
เหลือง
เอาขมันบ่ น้ำมัน ซื้อดอกไม้ครับ
น้ำมัน
ไหว้ไปที่เรียบร้อยครับ ไปไหนปล่อยป่าจ้ะ
จ้าหอยขมความขมขึ้นและไม่
เหมือนกันเหมือนกันเลยใช่ไหม
ใช่ปลาถังหนึ่งจะได้เก้าตัวจ้ะทำอะไรจะได้เก้าหน้าหอยขมหนึ่งจ้า
ถังยังไงคะ
ร้อยยี่สิบจ้าชอบทางไหนครับ
เอา
นี่อะไรชอบทางไหน
อันนั้นคืออะไร
ปลาหมอจ้ะปลาหมอมันตัวใหญ่ถ้าเราใส่ไปพร้อมปุ๊บมันกระโดดออกมาแล้วมันคนเหยียบมันตาย
นี่ครบเบิด หนูเอาเก้าถัง
เอาเก้าถังเลือกเลยพี่ชอบทางไหนข้างบนนี้ก่อนเลยเนาะ
ไหนก็ได้เก้าถัง
อันนี้ทำไม่ทันปล่อย
ปล่อยปลามีครบเลยตัวนี้
อันนี้จะมีเต่า
พี่ฝ่าทำบุญให้คุณแม่ครับครบรอบ สิบห้าปี เก้าอัน เอาหลอดน้อยๆนี่ปล่อยไปมันจะหลอดหมดเลย
อันนี้สิบ่กินเบิดบ่
อืม ซื้อไปปล่อยหม้องอื่นได้ปะ ทำบุญวันวาเลนไทน์ครับ เบิ่งเขาจะไปไสแหน่มื้อนี้วันวาเลนไทน์
อู้มีตัวสีทองเลย
ปล่อยนกปล่อยปลาเรียบร้อยหาข้าวเอ้าเป็นยังนี่ ลูกจัดให้บ้านี่ ไล่รถเขาจะ
ไปเออแต่ก๋วยเตี๋ยวปอกๆในบ้านเขานะ
เอิ้นยังก็ได้ดิ
ก๋วยเตี๋ยวปอกๆนี่คือหยัง
เขาจะเคาะดิ กินก๋วยเตี๋ยวครับ
อ๋อมีบริการกลางร่มบ่
เออ นี่ แวะกินก๋วยเตี๋ยว
หนูเอาเส้นน้อยเดียวด้วยจ้ะ
เขาจะเอิ้นก๋วยเตี๋ยวยังครับนี่
ก๋วยเตี๋ยวปอก
เตี๋ยวไก่มาละ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ ตุ๋นมะละ
กินอยู่ตรง
เอียงสาขาสามครับ มีสาขาสามสาขาหนึ่งสาขาสองอยู่ไสครับ
<laughs>
น้องเฟือแถวน้องไผ่ล้อมใช่ไหม
เอาสาขาสาม
ทางไปน้องไผ่ล้อมใช่ไหม
ฮะ
สาขาสาม
สาขาสามมานี่ สาขาหนึ่งสาขาสองยังไม่เปิดเปิดสาขาสามก่อน เพื่อลุง ได้ได้ครับ
หอมหอม หอมนะ
ก๋วยเตี๋ยวแต่ก่อนที่เขาไปเรียนเขาจะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
มันเคาะไว้นะแต่ก่อน
แมน
สมัยนี้เคาะไม่ได้ยินแล้วมันเสียงดัง
ป๊อกป๊อกเลย
เออ
ครับผม เดี๋ยวเราไปนั่งหาสถานที่นั่งกินครับเดี๋ยว รอแป๊บหนึ่ง
ก็ลองไปนั่งก่อน
เอาอะไรครับ
คุณไอ้นี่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 ไอ้ยังเนี่ยเท่าไดครับ เอ้า
ยังวะ
เท่าได
หาเลขหมดแล้ว
อืม เบิ่งครับ
อืมน่า
ทั้งเนื้อทั้งตีน
เขาขอตีนนะ
เอามาละกระตุนดิ มันเป็นยังไงตุนเนี่ย
ซิมลองมึง
บ่เคยกินเลยนะว่าน้ำลายแตกชิมกัน อืมหวาน
อร่อยไหม
แซ่บ
อร่อยเอ๊ะ
อร่อยเอง
อร่อยเอง
เออ
เองเองหันแซ่บมากกะแซ่บมากเองเองเอง ยั่วยั่ว
เหงื่อแตกเลย เรียบร้อย มาห้องมามาห้อง มีโตบ่มีน้ำว่างบ่ มีน้ำว่างได้ทางนี่
เดี๋ยวอ๋อเห็นมั้นี่
เห็น บ่รู้ปะเดี๋ยว เห็น คนละมุมไปเลย
เพื่อนช่วยบังซื้อยี่สิบบาทเพื่อนช่วยบังซื้อยี่สิบบาท
อันนี้ของตันแน่นอนครับปรุงมาให้แล้ว
เอายี่สิบบาท
แซ่บแซ่บ ก๋วยเตี๋ยวอย่างกันนะ
เตี๋ยวปอกปอกค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะละโคราช
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ถ้าเจ้าอยู่ขี่มอไซค์ครับ
โคราช
แซ่บไปเลย
ได้ว่าตามจริงคันโคราชเขาเอิ้นอีหลีกะก๋วยเตี๋ยวปอกปอก เขาสิมีแบบไม่เคาะแม่น้องปอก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 แต่ก่อน
อ๋อเป็นคล้ายๆว่าเป็นแอร์ส่งว่ามาแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่ใช่
โอ้ไก่กับเคยดี
อืม
ตีนไก่ก็เพื่อดี
น้ำก็ข้นๆ อืมทองเอาปรุงไหมเหรอ
ย่านบ่มีน้ำ
เปรี้ยวหวาน
เดี๋ยว
เป็นน้ำบ่
เดี๋ยวแม่
มานั่ง
อืม ไม่ใช่ เพิ่นเอาแก้วออกให้น้องนะให้น้องวางตรงนั้น จะหกใส่หลังแฮมแล้วนะ
นั่งขัดสมาธิเลย
เออเดี๋ยวจ้ะ
ขัดสมาธิ
เจ้าของนั่งข้างล่างกันเลยนะ เดี๋ยวหันนั่งหันหน้าไปไหนก็ได้แต่แต่
เอายังนี่ละ
ได้ที่เลยได้ทาง
เรื่องเราไม่ยอมมา
ย้ายที่อู้มันติดงาน
ครับ
นี่เอาว่าเอาซื้อ
กันไม่ตู้คือว่าสิพาไป
ไปเอาก็ได้ได้อ่านอยู่กับตา
หาปลา
โอ้นี่บ่
โอ้พังน้ำแน่นั่น
เอาไป
มีมาลาบ่
ฮะ
นี่มาลาสดอยู่หัน
มันลากกันย่างเบาได้
มาลาสดอยู่ในตะกร้า
มักมันละแต่
บ่เราบ่มักมันคือต้นหมาบักกูด อีหมาพันปากแล้วมันลามันนอนแล้วมันตดทางหน้าล่ะเราได้กินอันเดียวกันเลยหมักมาลา ตดบักกูดค่ะ เอามาดูเนี่ย
มาหาเหี่ยวเบิดคืน
มะละตุ๋นมึงเคยกินได้นี่
อืม
มะละตุ๋น
อืมคือว่า ผมบ่
อืม
ผมบ่ เพื่อดีเนาะ
มันหวาน
อืม มันก็คือ
แซ่บอีหลีครับ
เบิ้ลเลยเด้อเบิ้ลเลยเด้อ เขายังบ่ไปง่าย <laughs> เจ็บท้องไปกินข้าว
อันนี้เขาเอิ้นหยังไงบ้าง
นี่บ่ สวนรัก
เป็นสวนสาธารณะไงบ่
นั่นแหละ ตอนแลงก็สิมีคนมาแล่น
เนื้อก็หลายๆว่ะ แต่เนื้อแค่ลูกชิ้นก็ เนื้อโคตรหลายเลย
ตอนเบลอ
ยังเดี๋ยวครับ
อืม
เนี่ยร้านแดงมาข้างนึงร้านอย่างว่า
แม่ค่ะว่า
อันไหน
ของประกาศจิ้มเลย
พันสองพันสองร้อยสามสิบสามสิบ ให้ลดบ่คะโอ้บ่ต้องลดจ้ะทำบุญ
เมื่อกี้นี่บ่
หืม จ้ะ
น้ำมัน
คนฝรั่ง
น้ำมัน
จ้ะ
จ้ะ
ต้องไปซื้อน้ำมันตลาดสดอีหลีไหมพี่บ่า
หมอนกาก็ยังว่าใจนะเขาไปบ้าน
จ้ะ
จะปล่อยน้ำหน้าน้ำหยังอันนี้ปลาเนี่ยไม่กินเลย
จ้ะ คันบ่จ้ะก็จ้า
เขาอยากได้ครับ
<laughs> ขออนุญาต
งาน
ไปค่ะ โอ้เพิ่นนอนเหรอ น้องแฮมไปเอาไหมเบิ้ล
อืม
เบิ้ลไป
อืมเดี๋ยวกดก่อน
<laughs>
ก็ได้หลายอยู่นะ
เออ ไปเดอะมอลล์หรือไปเซ็นทรัล หรือจะไปคลังพลาซ่า
ไปเฮ็ดอิหยัง
ไปเลาะเล่น เดี๋ยวไปบ้านพี่ฟ้า แต่เข้าบ้านบ่ได้หรอก กุญแจบ่ น้องเอากุญแจไป โอ้ยคันมันบ่ได้ไปจัดดอกไม้งานนี่สนะไปนำมันบ่ หาปลาช่วงนั้นที่ขึ้นกรุงเทพก็บ่เม่นเนาะเพิ่นเนาะ มันโทรให้ มันสิเอาหนูมาให้อยู่เซ็ต
เอ้า
หนูหลายแฮง <laughs> แฮมลำซ้อนสองพันนะ
กินไปกินมาได้ซ้อนสองอันเนาะ
เราจะไปทริปไหนดีวะ เขาใหญ่เขาก็บ่รู้ เขาใหญ่เขาสิไปเรื่อยๆ
นี่
เขาสิไปเรื่อยๆ
ที่เด็ดเลยเนี่ย ฟังจะนี้เรื่องเฮาพี่ฟ้า
เนี่ย
ฮะ
เขาก็ไปเนี่ยเตาเนี่ย <laughs> นี่นะ
<laughs> เมื่อคืนนี่บ่
เออเนี่ยแบบ
ก็เขาสิบอกคุณเดถึงยาหมูหลักใส่
ใต้ย่าโมไหนวะสัตว์เขาก็ยกมือเข้าไป เตานี่นะ
แบบเหมือนกับว่า
อะไรนะ ท้องๆเลยเด้
เออ
กินบ่เป็นมันเปื่อยอยู่แล้วเบิ่ง
ย้านมันเลอะมือเนาะ โอ้หมดตีนเลยเหรอ
อืม เปื่อย
ได้กินเสร็จแล้ว
อืม
ไหน เอานึกว่าเครื่องจักรว่ะ
ก็จะซุ่มให้เพิ่นเบิ่งข้างเนาะ
<laughs> ในการ
อืม
ออกเป็นก้อนเป็นก้อนเลย
อืม ยำเข้าไปเลยก็ได้ อืมยำเลย อะไรนะ
ไปตีไก่มาค่ะ
ฮะ
ไปตีไก่
โอ้มีไก่ตีว่ะโอ้พอดี
มา บ้านตะนุยหรือเปล่าวะเดี๋ยว
แซ่บครับ เบิดก้อนหมูครับวันนี้ เข้มข้นอร่อยมาก ผู้ใดมาแถวๆยาโมแถวๆนี้ได้กินเลย โอ้อันนี้คือแดงยังครึ่งกัน
ฮัลโหลเออไปตีไก่กันไหน
โอ้
ตอนนี้น่ะ เราจะมาตอนตอนไหน
แซ่บๆครับไปเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ ทำบุญวันวาเลนไทน์แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยว เห็นเทื่อแรกนี่แบบว่า สู่ร้านน้ำร้านได้บ่พอกินเข้าไปแล้ว
มันไปตีไก่อยุจัก
เฮ้ย
แซ่บกว่าบางร้านครับแซ่บกว่า
ราช
แม่มันจริงไปเลยน้ำรสจริงเถอะ
เนาะแซ่บปะ
บ่บ่เคยกินไหม แซ่บผ่าน
แซ่บ
ทานบ่
ผ่านค่ะพี่ป่ามาได้
นี่
มันจะแซ่บแบบทุร้านบ่อันที่เราเห็นรถ
การันตี
แซ่บคันเป็น
รส
แม่นบ่
แซ่บทุกร้าน
แม่นคันกว้างกว้างคนคนโคราชเขาเอิ้นก๋วยเตี๋ยวปอก
แซ่บไปเลย
อ่า
เขาเจะจะมาขี่ไปน้ำซอยเนาะ
แม่นแล้ว
เพื่อ
แถวแถวเห็นแต่แถวกรุงเทพ
ก็เข้า เข้าโรงงาน
อยู่สามหมอเราเห็น
แต่ว่าก็บ่บ่
เข้า
อยู่เด้
บ่ค่อยแซ่บแต่บ่สู้อันนี้อันนี้แซ่บแซ่บกว่า
อยู่สามหมอเราเห็นอยู่เด้แต่ว่าเราบ่เคยซื้อเดียว
แถวแถวกรุงเทพมันสิจางๆจักหน่อยเขาเจ้าเครื่องหน่อยมา อันนี้สี่สิบบาทได้บักหลายพิเศษอ่ะ ครับผม ความแซ่บของโคราช มาแล้วประทับใจ
เตี๋ยวปอกปอก
แซ่บเองเนี่ย
โอ้ย
ที่ถึงลอตเตอรี่อยู่บนบนไว้
น้องแฮมไป
ได้มาทำบุญอยู่
น้องแฮมไปกับน้องซ้ายพี่ฝ่าได้เลย มันเลี้ยงไก่ตีมันมา
ถึก
อันนี้มันไปตีอยู่นั่นน่ะจักราช
พอดีแหละเพราะไม่รักไก่ตีมัน
มันไปมันไปอยู่จักราชคุณ
บายบายครับผม